เป็นญาติม้าลายแต่ประทับใจหมาป่า นักเตะที่หัวใจใหญ่กว่าเมสซี่ ทำไมรวยเละเกษียณไวไม่ดีอย่างที่คิด three two one จัดไป three two one สามเรื่องสั้นที่จะสร้างให้คุณเป็น number one โชว์นี้แชมป์จัดไปจะพูดถึงหนึ่งในนักเตะที่หัวใจได้ใจคนที่สุด และก็ความลับที่น้อยคนรู้ รวยไวเกษียณไวบรรลัยชัวร์ เชียร์บอลแบบแชมป์จัดไปเนี่ยคือรักแต่ไม่ตาบอดต้องมีเหตุผล จริงอยู่เรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับทีมที่ successful ที่สุดม้าลายยูเวนตุส แต่อีกหนึ่งทีมที่เชียร์ก็คือหมาป่าโรม่าฮะเพราะว่าเคยมีนักเตะจากเอเชียนฮิเดโตชินากาตะ
สปาย
แล้วก็เคยมีโอกาสสัมภาษณ์ตำนานนักเตะเบอร์หนึ่งตลอดกาลฟรานเชสโก ตอตติทั้งภาษาอิตาเลียโนและ French Qual è il fattore più importante che hai portato il tuo club nella di attuale? Quel è il facteur ultime qui a amené vos le qui vers aujourd'hui et la que vous aimez le plus au sujet de vos clubs?
หยุดไปหยุดไปหยุดไป
ตอนนี้โลกนี่กำลังยกย่องกองหน้าอาร์เจนติเนียนจากอาร์เจนตินาเปาโล DyBaLa เพราะผลงานเหรอ ก็ไม่เชิงนะฮะ ซีซั่นก่อนเขาเล่นให้โรม่า สามสิบเก้า นัดซัด สิบหก พาทีมจบอันดับ หก ก็ถือว่าดีแต่ไม่ใช่ Talk of the Town แน่นอนนะ แต่ช็อตเด็ดมันเกิดจากเรื่องของเงินนะ มีข้อเสนอจากซาอุที่หลายคนตกใจคนส่วนใหญ่ได้ยินก็ต้องบอกจัดไปรอไรอ่ะ มันอลังแค่ไหนย้อนไป แปด ปีก่อนนะเขาแจ้งเกิดกับทีมปาลาโม โดยได้เงินเดือน หนึ่ง ล้านบาท สอง ปีต่อมาในวัย ยี่สิบสาม ก็ย้ายมาอยู่กับทีมนูเมโรอูโน ยูเวนตุส แล้วก็เงินเดือนเพิ่มเป็น หก ล้านนะฮะ ปีต่อมาขยับเป็น แปด จนปีก่อนรับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านต่อเดือน แต่ ล่าสุดเนี่ยในวัย ยี่สิบเก้า กำลังพีคเลยเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเอ็ด ล้านต่อเดือน แล้วมาดูกองหน้าที่รับทรัพย์ที่ซาอุดิฮะโรนัลโด ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เบนเซม่า เนย์มาร์ สองร้อยแปดสิบห้า ริยาด มาเรส หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซาดิโอ มาเน่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล่าสุดนี่มีข้อเสนอจากตัวแม่น้ำมันเลยนะฮะ เบิ้ลให้อีกเกือบ หก เท่าจาก สิบเอ็ด ล้านเป็น เจ็ดสิบสอง ล้าน DyBaLa กลับตอบว่าชีวิตมีอะไรมากกว่ารวยขึ้นปีละเกือบพันล้าน เขาขออยู่กับโรม่าต่อ ช็อตเด็ดนี้บอกอะไรกับเราหนุ่มสาว บอกอะไรกับคน ห้าสิบ อัพ รวมไปถึงนักการเมือง สิ่งที่ ChampJudPai คิดว่าช็อตเด็ด DyBaLa นี่ก็คือเงินไม่ใช่คำตอบเสมอไปฮะ ChampJudPai เห็นผู้หญิงสวยอายุต่ำกว่า สามสิบ อยู่ในนรกทั้งเป็นแล้วก็ยอมรับว่าตัดสินใจผิดพลาด เพราะว่าเลือกเงินเลือกความสบายเหนือรักแท้ เห็นนักการเมืองแล้วก็คนรวยที่ต้องมีกระเป๋าเดินทางสองใบอยู่ข้างเตียง แล้วก็ ต้องมีทางออกหน้าบ้านหลังบ้านสองทาง เพราะต้องเตรียมหนีตลอดเวลาเงินสำคัญแต่ไม่ใช่สำคัญที่สุดและความลับสำคัญที่หลายคนไม่รู้และหลายคนฝันก็คือรวยเละเกษียณไวนั่นคือภัยฮะ ผมรู้จักผู้ใหญ่อายุห้าสิบปลายถึงเจ็ดสิบปลายที่ไม่ทำอะไรและสบายแต่กลับมีความเครียดมากกว่าตอนทำงานเพราะว่าว่างเกิน โดยเฉพาะคนที่วันๆจับมือถือดูแต่ทีวีเนี่ยความสบายเกินคือศัตรูเบอร์หนึ่งของความเจริญและความสุข ดังนั้น หลายคนอาจจะถามว่าความสุขกว่าเกษียณ สำหรับผมคืออะไร คือโอเคต้องมีอิสระทางการเงินต่อให้ไม่มีรายได้ก็ต้องอยู่ได้อย่างสบายๆอย่างน้อยหนึ่งปีแต่ไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรเลยนะมันก็ต้องหาเงินบ้างและถ้าเกิดเหลือจริงๆก็ต้องช่วยสังคม แล้วชีวิตนี้ ผมเคยทำงานแบบเจ็ดวันไม่มีวันหยุดผมเคยไม่ต้องทำอะไรเป็นเดือนๆสำหรับผมการทำงานที่สุขที่สุดก็คือทำแบบ workation นะทำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วันวันละไม่เกินแปดชั่วโมงนี่แหละความสุขแต่ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณทุกคนสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ช่อง ChampJudPai นะฮะและเสาร์นี้เจอกันใหม่อยากให้พูดเรื่องอะไรเม้นต์มาเลย